สวัสดีครับ
บ้านผมยัง
ปื้อต่อยหน่อยทีนึงต่อยเลยโอเค
ต่อยต่อยหน่อยต่อยหน่อย
จง
ดาวินต่อยหน่อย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 
ไม่ลงเหรอ น้ำยังไม่ลงเหรอ
อะไรวะน้ำไม่ลงน้ำมันท่วมอีกเหรอ
ลงแล้วนะ
บ้านผมน้ำท่วมห้องน้ำลุงล่าสุด
โอ้ย
ใช่เหรอ
หนักเลยอะน้ำท่วมห้องน้ำอะ
อ่างอ่างทองยังท่วมอยู่
ทางทาง
สงสัยเปิดนานเกิน
อ่างทองยังท่วมอยู่
กูก็ทำได้นะเว้ยแจ๊แจ๊แจ๊
น้ำท่วมอ่างอ่ะ
ฮะ
อะไรแจ๊แจ๊อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรมันบ้ากามอยู่แล้วไอ้เหี้ยเปาอ่ะ
น้ำท่วมในท้องเมียกูอ่ะ
ฮะ
โอ้โห
ตายสิ
ให้ตายสิ
ตายสิ
ในท้องอะไรอ่ะไปท่วมยังไงอ่ะ
ก็มึงเล่นกันมาเวนี้ไง
มันน้ำท่วมในท้อง
เอาน้ำใส่นาน้องอ่ะพี่ตี
ผมอะผมมาเล่นกันปกติลุงลุงอะคิดไปไหน
น้ำใส่เสกน้ำใส่นาน้อง
ผมผมแค่บอกว่าน้ำท่วมห้องน้ำก็ผมอาบน้ำกันลุงน้ำมันท่วมไง
เอาเหรอ
เออ
ใช่
อ๋อโอเค
อะไรเขาคุยกับใครอะ
น้ำท่วมหน้าเมียกูเลยอ่ะ
ฮะ
โว้โว้โว้ร้องไห้สิร้องไห้แล้ว
แกฟิตเนสแก
ร้องไห้ไหมร้องไห้
เหงื่อไงออกกำลังกายไง
โคตรเถื่อนอ่ะโคตรเถื่อนอ่ะมึงดูดิโคตรเถื่อนอ่ะใช่
ช่วงนี้ออกกำลังกายไง
แล้วไม่ไม่แล้วเขาเป็นคู่รักที่แบบว่า คือคือถ้าผัวพูดกับถึงเมียเนี่ยเมียจะรู้สึกเขินนะแต่เนี่ยเมียชอบนะกูบอกให้
ยังเถื่อนอ่ะยังเถื่อนอ่ะยังเถื่อนอ่ะ
เออ
ยังเถื่อนอ่ะ
เฮ้ยไปไปเก็บเข้ามา
ตาย
มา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  ชุบกันดีๆนะจ้าชุบกันดี
อย่าตีหัวเขา
ไปเด้อ
อย่าตีหัวเขาพออย่าตีหัวกันอย่าตีหัวกันขอร้อง อย่าตีหัวฉัน
ตายได้นะลีลงนะลีลงนะไม่ตาย
เฮ้ยแจ็ค
โทษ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 ออกออกออก
เก็บทั้งแจ็คเก็บทั้งมัน
ตายแล้วตายแล้ว
ล้มมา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 นี่ชัวร์
สวย
ชุบแจ็ค
กันหน่อยกันหน่อย
ตายตายหนึ่ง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 
ไม่กลัวอยู่
ตายสองตายสองตายสาม
ชุบอยู่
ชุบ
โทษเหตุว่าแจ็คโทษ
ขึ้นหน่อยพี่ตีกันหน่อยพี่เวทเกิดเวทเวทเวทเกิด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 
สวยพี่สวยแล้วพี่
ใครตีกูตายไวะไอ้สัตว์
รอเกิดพี่ปอเกิดพี่
หน้าหลังหน้าหลังทุกหน้าหลัง
ชุบลุงครับชุบลุงชุบลุงเดี๋ยวชุบพี่เตอต่อให้เดี๋ยวชุบพี่เตอต่อให้
เฮ้ย
ชุบพี่เตอหรือยัง
ยังยังเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบ
เธอพี่
ชุบพี่เตออยู่ชุบพี่เตออยู่กายให้หน่อยกายให้หน่อยชุบพี่เตออยู่กายให้หน่อยกายให้หน่อย
ชุบบาเทอร์อยู่ชุบบาเทอร์อยู่
แล้ว
ชุบเป็ดอยู่กันหน่อยนะผมชุบอันนึงผมชุบพี่เตออยู่นะ
ชุบบาเทอร์อยู่ชุบบาเทอร์อยู่
เออาร์
พี่เสียงรอแป๊บพี่เสียง
เธอตื่น
เกิดครับพี่
ลุงครับผมฟื้นแล้วผมฟื้นแล้วสวยแล้วพี่สวยแล้ว
ชุบลุงครับชุบลุงชุบลุงครับชุบลุงชุบลุง
หมดแล้ว
ครับ
ชุบหมดลืม
พี่เสียงผมชุบแล้วพี่เสียง
หมดแล้วพี่ตีมีมีใครมีที่ชุบชุบพี่ตีไหมพี่
ชุบแล้ว
หมดแล้ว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 
ปีศาจหัวใจสีเขียวตายปีศาจหัวใจสีเขียวตาย
วิ่งผ่านมันก็เด้งให้เลยอ่ะงงเหมือนกัน
เท่าไหร่อะจบไวจัง
แจกฟูฟูอัลบั้มเลย
จบไวมากเลยนะ ยังไม่ทันทำหอกเลยเลยอ่ะ
ใช่ปืนมันยิงล้มไม่ไม่เห็นไม่เห็น
จริงครับพี่ต่อต่อครับพี่
ไทยเก็บไว้
จริง
กูก็เห็นไงมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไงเดี๋ยว
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เขาจะได้รีบชุบกันไง
เย็นเย็น
แจกเต็มคาราเบลเลย
ระเบล
การาเบล
ใครอยากส่งเงินส่งได้นะ
อ๋อที่บ้าน
ใครอยากส่งนะ
เออต่อไปใครเงินไม่ครบไม่ได้ของนี่หว่าเนาะมาดีเนาะ
ส่ง
เออถูกต้อง
เออความคิดดีนะความคิดดี
เออใคร
เงินไม่ครบไม่ได้ของ ก็จริงนะ
ไอ้ใครจะใครขาดส่งเงินสองครั้งอ่ะ ขึ้นไปยังไม่ได้ของ
ก็สองแสน
แต่ครั้งหนึ่งก็ได้
เท่ากับสองแสนเอออ่ะอ่ะวันต่อวันอ่ะ
เหลือไว้ที่บ้านเลยนะ
เอาอีกแล้ว
ของเต็มอ่ะ
อืม
เอ้าก็ใช้กอดตัวเองอ่ะ
มาตีนมาตีนพี่พิงจะขโมยเกาะ
อ้าวปรับเดี๋ยวนี้ต้องปรับ
ปรับอะไรไม่เคย
มีรอยแผลไว้
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เขาออกพูดมาออกมาเองเลยน่ะ
ไม่เคยหยิบในตู้นะ บอกว่าแค่เหลือในแอดดอปให้ด้วย
เป็นไงพี่เท่อะพี่ชุดนี้
เฮ้ยโคตรขรึมอ่ะโคตรเด็กอินดี้อ่ะ
มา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 วิ่งหน้าตั้งมาเลยนะไอ้เจส
โอ้
ชุบสอง
โดนอยู่คนเดียว
ไอเฮียเจ
อ้อ
เปล่าน้องเรียกเฉย
โอเค ตะแก่พี่ตากะ
ไปเอาที่แจกที่บ้านได้ป่าวะไปเอาที่บ้านได้ปะ
มาละสองเม็ดกินแล้วสดชื่น กินแล้วสดชื่นนั่นแน่พาราฮะ
กอแดงสี่ครับ
เอาไหมครับ ชุบอ่ะ
อะไรนะ กาชาเหรอ เติมเท่าไหร่อ่ะ ประมาณสักแสนครับแสนแสนแสนบาท
ไม่โตพี่ไม่โตละ
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
เอาละเหนื่อย
กูบอกเลย
เซิร์ฟเกมนั้นลดราคาแล้วนะเซิร์ฟ
เกมอะไรวะ
เกมที่กูบอกอะฮันโชดาวอะ
เหนื่อยดูเวลาพูดเก่ง
กูไม่รู้อ่ะแต่มันก็น่าเล่นดี
เกมอะไรนะเกมอะไรนะ
แต่กูยังไม่ได้ตังค์คืนเลยที่กูขอไปอะยังไม่ได้ตังค์คืนเลย
ได้แล้วนะได้นะกูได้ตังค์คืนเลย
ไอจุกแดง
ไอ้คำนี้มันใช้กับกูไม่ได้แล้ว
สามร้อยห้าเก้ากูดูราคา
มันเก่าแล้ว
จุกแดง
กูดูจากวันแรกดูคำพูดก็เก่งๆแล้วเนาะ เสียงมึงอาจจะดูไม่เก่งแต่คำพูดมันเก่งไง ใช่ไหม
เลยอ่ะ แล้วมันต้องใช้ปูนในการคาร์บลิมิต
ใช่ไอโฟสิ
มีปูนขายครับพี่ชิโร่
โอ้โห
แต่ผมให้พี่ฟรีได้เสมอพี่เรียกอะไร
อ่ะสามหกศูนย์
อะไรไปโตแล้วเหรอ แหกคุกมันปวดหัวไหมตี
แหกคุกมันปวดหัวไหมหรอไม่รู้เลยครับลุงโอรู้อย่างเดียวว่ามัน มันเป็นเกมที่เล่นได้ห้าคนแค่นั้น